ครับกราบสวัสดีครับมาแล้วครับลูกครัวอีสานนำโชคครับมื้อนี้ คืออยากผัดหน่อไม้ครับผัดหน่อไม้มื้อนั้นผัดหน่อไม้ใส่หมู มื้อนี้ก็เลยสิผัดหน่อไม้ใส่ไก่ครับ ใส่โหระพาหอมๆครับพี่น้องไปติดตาม
ไม่เรียกเลย ไม่เรียกเลย
อ้าว
เอ้าคุณมาไวเถอะ
บ๊อบ
เฮ้ย มาไวเถอะ
โอเคครับพี่น้อง
อุ้ย แม่ แม่ดูดีนะ
เปิดแก๊ส
แม่ดูนั่น ปึ้งแม่ แม่เตือนผมเลยวะ
เปิดแก๊สครับเปิดแก๊ส
อุ้ย
อืม นี่ครับพี่น้อง โหระพาไก่ พริก หน่อไม้ครับผมจัดไป โอ้ยยุงยุงยุง ยุงหลายครับพี่น้อง พริกแกงใส่ไป นี่ครับ โอ้ยพริกแกงหอมๆครับพี่น้อง ไก่ลงไป หอยหอมๆนะครับพี่น้อง เฮ้ย กันบ่จามไปว่าบ่แซ่บเด้อพี่น้อง ขัวหอมแล้ววันนี้ครับ ขัวหอมแล้วนี่ครับนมโรงเรียนลูกมันโดน เฮ้ยมันหลายพอวิท นี่ครับ
อุ้ย
ใส่ไปเลย
เอ้ยช่วยนะแม่
อืมนี่สุดยอดครับ
โอ้แม่ช่วยแม่ แม่
เป็นยังเลยเนี่ย
ช่วย
เป็นยังเลยเนี่ย นี่เป็นที่หลับเปิดนี้
นั่นแม่แม่เลยแม่
โอ้ยกระต่าง
เป็นหยังก็ว่าแนวเป็นเป็นหยัง
แม่
โอ้ตอนตาแม่คุณจี้กระย่าน
ตั้งจุจี้
ซีอิ๊วขาว
เออนี่
โอ้ยผสมโตเลยเนาะหนู
เดี๋ยวก็บ่เห็น
ซอสหอย
แม่อยากกินข้าวแล้วแม่
ฮะ
อยากกินข้าวแล้ว
พ่อกำลังเรียนอยู่พอจะอยู่ แล้วแม่หาข้าวเจ้าให้ได้ไหมคะข้าวเจ้าไอ้หูจะลง โอ้ยเจ้าก็ไม่ได้
ผงชูรส โอ้โห
เราไปผมได้อย่างท่านี้แล้ว
เป็นหยัง
แม่
นี่เป็นหยังลูก
แต่ต้องเนี่ยแม่
ใส่หน่อไม้ไปครับ หน่อไม้นี่เขาต้มก่อนนะพี่น้องต้มเห็น
ปวดตรงนี้แล้ว
ต้มเห็นขมมันออก
เนี่ย
จนค่อยมาซอยผัด
มันตรงนั้นเห็นไหม ตรงนั้น ตรงนั้นเออลงเลย
ปวดขาปวดถ้วยแทนหรือลูก
อืม
ที่พอจะรู้ก่อน จะรีตัว เก็บของเก็บแม่
นี่ไปซื้อมาม่ามาให้มันไป
อ๋อ
โอ้นี่นี่นี่ได้แล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ไอายไปซื้อ ไว้ไว้ นี่ เดี๋ยวพอต้มไข่ไข่ให้ไปซื้อหมูมาได้ไปเขาหนึ่ง นี่นี่นี่ไป
ไปนั่น
โอ้ยบ่ไปดอก
บอบอบ่ต้องวนไปซื้อขนม
บ่ต้องไปบ่ต้อง
ไอ ไอเมื่อคืนบ่ได้รับบ่ได้นอนลุกขึ้นมาไข่อีกไอทั้งไข่
เอาเอา
จำไม่ได้
น้ำแข็งมาน้ำหา ไปใส่ตู้
แม่
เยี่ยมไปเลยก่อน
ซื้อ ซื้อนมมาเย็นให้ผมเลยบอก
ตอนนี้กินนมให้กินไม่เป็นไร
นมมาเย็นแม่
ครับครับ
นมโอนตีนอ่ะ
ครับครับ
อืม ลาดกับข้าวเจ้าครับพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายครับ หัวละผ้าโล่งเลยพี่น้อง ราดกับข้าวเจ้าเนาะพี่น้อง อืม เสร็จพิธีเอา ร้อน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  เอาก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับเดี๋ยวมื้ออื่นสิหาเมนูแปลกๆเฮ็ดให้เบิ่งครับพี่น้อง สวัสดีครับบ๊ายบายกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดถูกใจด้วยนะครับ บ๊ายบาย